จะไปถามอะไรก็ไม่รู้ต่อ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือคอนเสิร์ตนะคะของคนที่ฮอตมากๆในตอนนี้ แจม รชตะค่ะที่มากับคู่จิ้นของเขานะคะบรรยากาศข้างหลังนี่เลยนะคะ คือบรรยากาศแฟนคลับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนิดนึงค่ะแฟนคลับคุยหน่อย ชอบอะไรในตัวพี่แจมแจมคะ
น่ารักอ่ะเป็นคนแบบว่าจริงใจ
อ่า
นิสัยดีมากชอบคุยกับแฟนคลับอะไรเงี้ยกับ spoil แฟนคลับมาก
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะแจมเขาอยู่ในวงการนานมากตั้งแต่ยุคที่แข่ง cover แล้วก็แม้กระทั่งแข่งหนุ่มงามด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนคลับตรงนี้อยู่ตั้งแต่แจมอยู่แบบอยู่ในยุคนั้นเลยไหมคะ
อยู่ค่ะ
อยู่เลยใช่ไหมคะ
เขาหล่อมากค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงหล่อมาก
ค่ะ ค่ะอ่ะพูดถึงผลงานก่อนดีกว่าตั้งแต่ที่เขาแบบว่าแข่ง
ผลงาน
cover อ่ะเออได้เห็นแล้วเปล่า ได้เห็นในช่วงนั้นตอนที่เขาแข่งนางงามนายงามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็นค่ะ
เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะ
ค่ะ อย่างละครเรื่องล่าสุดเนี่ย ตอบโจทย์เราไหมเรื่องที่เขาเล่นล่าสุด
ชอบมาก อยากให้เขาแบบเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค นี่คือความรู้สึกส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูบนเวทีเขากำลังร้องเพลงกับคู่จิ้นของเขาค่ะเชิญเลยค่ะ
กว่าจะประสบความสำเร็จได้แบบวันนี้ หนุ่มแจมต้องใช้เวลากว่า สิบ ปีต่อสู้บนเส้นทางบันเทิงค่ะ ทั้งประกวดเต้น cover เดินสายประกวดหนุ่มหล่อ ถ่ายแบบถ่ายโฆษณา และเป็นตัวประกอบที่ได้ค่าตัวเพียง สี่ร้อย บาท เจ้าตัวบอกว่าไม่เคยท้อสักครั้งแม้ต้องใช้เวลานานกว่านี้ เพราะเส้นทางตรงนี้คือความฝัน จน cast งานได้บทอาจิวในละครเรื่องคุณชายตอนแรกก็ไม่คาดหวังเรื่องความดังเปรี้ยงปร้าง แต่เห็นรายชื่อนักแสดงในเรื่องแล้วรู้สึกท้าทายตนเอง อย่างในเรื่องนี้ต้องมาเล่นในบทชายรักชายคู่กับนักแสดงมากฝีมือฟิล์มธนภัทร ก็เกินความคาดหมายไว้มาก เพราะละครออกอากาศ feedback ดี สมกับการเตรียมตัวด้านการแสดงมาเป็นอย่างดี เพราะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเข้าคลาสเรียน acting อยู่เสมอ จนตอนนี้ได้คำแนะนำจากครูจินที่บอกเคล็ดลับการแสดงที่สามารถเรียนรู้ผ่านการดูหนังและละครค่ะ
เยอะๆเลยพี่ฟิล์มก็ โอ้โหเรื่องแรกเลยครับ ผมเป็นคนดิบๆเถื่อนๆเนาะก็จะ <laughs> ก็จะมีความอ่อนโยนน้อยน้อยหน่อย เราคิดว่าเราอ่อนโยนแล้ว แต่จริง ๆ มันก็ยังไม่มากพอในการมาใช้ในละครเนี่ยครับคือตัวละครมัน ให้มันดูมีมิติมากขึ้น พี่ฟิล์มก็บอกให้เราเออแจมไปลองไปดูหนังโรแมนติกไหมลองไปเสพอะไรที่มันที่มันที่มันทำให้ตัวเองแบบดูอ่อนโยนลงอย่างเงี้ยครับผมก็ดูนะว่าพี่ฟิล์มเขาทำยังไงบ้างเวลาเขา take เราเวลาเขา take คนอื่นอย่างเงี้ยเราก็อ่ะจำจำจำมาใช้จำมาใช้ แล้วก็ให้เขาเป็นคนประเมิน ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ผ่านไหมคะ
ก็โตเขียวอะครับพี่คิดว่าผ่านไหมอะ
จากที่เจอวันแรกอะค่ะฟิล์มตอนนี้น้องเป็นยังไง
เดี๋ยวได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีตอนนี้ก็ดีแล้วครับแต่ว่าก็ยังดี
ครับ ดีได้อีกดีได้อีกครับ
ได้อีก เพราะว่าด้วยความสามารถของน้องน้องเป็นคนเก่งมีความสามารถมีความตั้งใจแล้วก็เรารู้สึกว่า
อ๋อขอบคุณพี่
ถ้าน้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองน้องสามารถไปได้อีกไกล
โด่งดังชั่วข้ามคืนแบบนี้หนุ่มแจมก็บอกว่าต้องมีสติให้มากขึ้น ไม่ได้มีแผนเพื่อตั้งรับกับชื่อเสียงที่มาเร็วในตอนนี้ แต่สิ่งที่ตั้งใจไว้ลำดับแรกคือการฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น เพราะเชื่อว่ายังมีแฟนคลับที่คอย support และจะไม่ทำให้พวกเขาผิดหวัง ด้วยแผนหลังจากนี้คือการเก็บเงินจ่ายหนี้สินที่มีอยู่ และสร้างบ้านให้กับคุณย่าเป็นลำดับแรกค่ะ
เอ่อหนี้สินอะไรต่างๆก็อยากอยากจะเคลียร์ให้หมดของทั้งพ่อของย่าด้วย แล้วจากนั้นก็คงเป็นตัวเองแล้วครับที่ เอ่ออยากมีบ้านแหละ จริงๆผู้ชายนะพี่อยากมีบ้านอยากปิดรถรถอะไรให้มันเรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นก็คง คิดเรื่องธุรกิจธุรกิจต่อ
อ่าต่อสานต่อไปเลย
ก็ก็มีคิด ใช่ก็มีคิดไว้บ้างครับ อยากทำเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าใส่แบบเสื้ออะไรที่เป็นเสื้อยืดอย่างเงี้ยเราก็อยากทำอยากทำเครื่องเงินขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะรู้ดีว่าเส้นทางนี้มาไวไปไวจึงเตรียมแผนสำรองไว้เรียบร้อย แต่เพราะความสำเร็จมันเพิ่งเริ่มหนุ่มแจมก็อยากสานฝันในวงการบันเทิงให้เต็มที่ ทำงานตรงนี้ให้ดีที่สุดสุดความสามารถให้สมกับความเชื่อมั่นจากผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในตอนนี้ค่ะ อาเซรีมามะ ThaiPBS รายงาน